ขอเชิญชาวไร่อ้อยทุกคนนะคะ เข้าร่วมงาน TUSM Open Farm ปีนี้ค่ะ ซึ่งภายในงานนะคะมีความรู้ด้านวิชาการ และการจัดการไร่อ้อยสมัยใหม่ พร้อมพบกับของแจกและของที่ระลึกมากมายภายในงานเลยค่ะ มาร่วมแชร์ประสบการณ์และความรู้กันนะคะ แล้วพบกันค่ะ
เราก็จะได้ไปเว้าสู่หมู่ฟังว่า ทางโรงงานมีนโยบายที่ให้เราเรียนรู้อีก ก็มีความรู้ดีๆให้เราพร้อม
และเจอกันจ้า